เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เรียกฉันเหรอคะ
ก็ใช่สิก็มีเธออยู่คนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ สวัสดีครับพี่ชัยวัสดุก่อสร้างครับ
สวัสดีครับผมณัฐพลลิขิตคอนสตรักชั่นครับ
อ๋อคุณก๊อตเหรอครับอ๋อคุณก๊อตสวัสดีครับผมมีอะไรให้ผมรับใช้ครับคุณก๊อต
พอดีผมว่าจะสร้างคอนโดเร็วๆเนี่ยครับผมก็เลยอยากสั่งวัสดุก่อสร้างของคุณหน่อยครับ
อ๋อเหมือนเดิมของคุณนี่สั่งเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับคุณก๊อต
อืก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับก็ประมาณสัก100 กว่าล้านนะครับ
โอ้ย100 ล้าน ครับครับครับคุณก๊อต งั้นเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ย ไปหาคุณเพื่อไปรับออเดอร์นะครับโอเคไหมครับคุณก๊อต
โอเคเลยครับ
โหขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เก่าใช่ไหมครับคุณก๊อตที่ลิขิตคอนสตรักชั่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอเคเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณก๊อต
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลคุณอายครับเข้ามาหาผมที่ห้องประชุมหน่อยครับ ด่วนเลยนะครับ โอเคตอนนี้เลยครับ อ๋อนี่ไง Liquid Construction โอ้ย โอ้โห ยอดซื้อเยอะมากๆนี่มันเป็นลูกค้าระดับเซเลเนตเลยนะเนี่ย โอ้
ท่านประธานคะ ท่านประธานเรียกอายมาเนี่ยต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่คุณอายนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
คืออย่างนี้ครับคุณนาย ช่วงนี้ยอดขายทางบริษัทไม่ค่อยดีเลยนะครับ
จะดีได้ยังไงล่ะคะ มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปละค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดี ผมก็เข้าใจนะครับ ผมก็เลยไปหาลูกค้ารายใหญ่มาให้กับคุณอายเพื่อให้คุณอายอ่ะไปหาก็ที่บริษัท เพื่อไปรับออเดอร์ครับ
ที่ไหนเหรอคะ
ที่ Liquid Construction ครับ ว่าถ้าเกิดคุณอายทำได้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับคุณอายว่าบริษัทของเรานั้นอยู่ได้อีกหลายปีเลยครับ
จริงเหรอคะ อายทำได้สบายมากเลยค่ะ
ผมฝากคุณอายด้วยนะครับคุณอายต้องทำให้ได้นะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณอายทางไลน์แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
คุณอายต้องทำให้ได้นะครับ
รับรองค่ะว่างานเนี้ยไม่พลาดแน่นอนค่ะ
โอเคเลยครับฝากด้วยครับคุณอาย
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับงานนี้ผมสั่งวัสดุเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ผิดพลาดแน่นอนครับ ครับ เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณอายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณก๊อตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมกำลังรออยู่พอดีเลยครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ คือ อายเนี่ยรู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่คุณก๊อตเนี่ยสนใจวัสดุก่อสร้างของบริษัทเราอะค่ะ
ก็บริษัทของคุณเนี่ยค้าขายกับบริษัทของผมมานานนะครับ และบริษัทของคุณเนี่ยก็บริการดีด้วย แต่ว่าวัสดุก่อสร้างล็อตเนี้ย มันเป็นเงินจำนวนเยอะอะครับ ถึงผมจะมีอำนาจในการตัดสินใจก็เหอะ แต่ผมขอเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ แล้วคุณก๊อตเนี่ยจะสะดวกเซ็นสัญญาเมื่อไหร่คะอายจะได้จัดเตรียมออเดอร์ไว้ให้อะค่ะ
น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเรื่องเข้าที่ประชุมก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณก๊อตมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้รับใช้คุณก๊อตอะค่ะ
เช่นกันครับ
โอ้ย จะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแป๊ะ
คุณอายนั่งก่อนคุณอายนั่งก่อนโอ้ยเป็นไงบ้างครับคุณอายได้เรื่องไหมครับ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยคุณก๊อตเนี่ยเขาสั่งออเดอร์วัสดุก่อสร้างกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ
คุณแป๊ะลองทายดูสิคะว่ายอดเท่าไหร่
ี
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
โอ้ยคุณอายอย่ามาหยอกเล่นกับผมแบบนี้ดิผมรู้แล้วเพราะคุณก๊อตก็โทรมาสั่งกับผมยอด100
เอ้า
ล้าน
อ้าว แล้วรู้แล้วจะมาหลอกถามทำไมล่ะคะ
เฮ้ย แล้วเขานัดเซ็นสัญญาหรือยังครับคุณอาย
นัดแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณทำดีมากๆเลยครับเนี่ยผมก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณอ่ะ10%
10%
อืม
โอ้ my god 100 ล้าน 10% ก็10 ล้าน
เออ
อายอย่างนี้อายก็ต้องแบบไปดูกระเป๋าใหม่แล้วก็ซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งแต่ก็ยังขับไม่เป็นแต่ก็ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวหาคนขับ10 ล้าน อุ๊ย ใครโทรมาสักครู่นะคะ คุณก๊อต
คุณรีบรับเลยจะได้มีข่าวดีเพิ่ม
พูดไม่ทันขาดคำก็โทรมาเลย รับก่อนนะคะ
โอเค
สวัสดีครับ คุณอายใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีผมจะขอเลื่อนการทำสัญญาหน่อยนะครับ
เลื่อนเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับ
ฮะ เลื่อนไปวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปทำสัญญาที่บริษัทคุณก๊อตเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับสะดวก ว่าแต่สะดวกไหมครับ
อ๋อสะดวกสิคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
อุ๊ย คุณแป๊ะ
ว่าไงอ่ะคุณก๊อตเขาว่าไงบ้างครับ
คุณก๊อตเขาเลื่อนเซ็นสัญญาค่ะ
เอา
เลื่อนจากอาทิตย์หน้าเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อุ้ยคุณทำได้ดีมากๆเลยครับงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปกับคุณทีเดียวเลยผมจะได้แวะขอบคุณคุณก๊อตเขาด้วย
ดีเลยค่ะคุณแป๊ะจะได้มีเพื่อน กระเป๋ารถ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกให้ท่านประธานก๊อฟทราบนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมให้แม่บ้านเอากาแฟกับน้ำมาให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ บริษัทคุณก๊อตเนี่ยใหญ่โตจังเลยนะคะแถมยังบริการดีด้วยค่ะ
วันเนี้ยเราโชคดีมากๆเลยนะ ออเดอร์ต้อง100 ล้านน่ะ
ใช่ค่ะ นึกถึงค่าคอม 10%
เป็นไงอ่ะถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
เป็นไงบอกแล้ว
นี่เธอหยุดก่อน เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรียกฉันเหรอคะ
ก็ใช่สิก็มีเธออยู่คนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่เธอเป็นแม่บ้านหรือเปล่า ฉันรอกาแฟตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมาสักทีเลย
เอองั้นก็ไปชงกาแฟมาให้ฉันหน่อยสิ
เออเออ
อะไรล่ะนี่เก็บบ้านนอกเข้ากรุงหรือเปล่าเนี่ยชงเป็นหรือเปล่ากาแฟอ่ะ
บ้านนอกแล้วไงคะผู้ดีอย่างคุณอะรู้จักคำว่ารอหรือเปล่า
นี่ ยังแม่บ้านคนนี้แกฉันจะเอาใหญ่แล้วนะ
นี่เธองั้นเธอก็ไปตามแม่บ้านไปเอากาแฟมาให้ฉันหรือไม่ก็เธอนั่นแหละไปเอากาแฟมาให้ฉันหน่อยไป
ทำไมฉันต้องบริการพวกคุณด้วยล่ะคะ
ที่ฉันมาที่นี่เพราะว่าประธานก๊อตสั่งออเดอร์ฉัน100 กว่าล้านไง
อย่าไปพูดกับมันเลยค่ะคุณแป๊ะพูดไปเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
ทำไมฉันจะไม่รู้เรื่องคุณไม่ใช่ลูกค้าพวกคุณอะแค่คู่ค้าจะมาเรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะคุณมาที่เนี่ยเพื่อมาหาลูกค้าไม่ใช่หรอ
ปากดีนะแก
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มีอะไรกันเหรอครับ
เออมาก็ดีละไปตามประธานก๊อตมาให้ฉันหน่อย
ทำไมล่ะครับ
ฉันก็จะให้คุณก๊อตมาไล่นางบ้านนอกนี่ออกไปไงคะไม่รู้ว่ามันทำตำแหน่งอะไร
คือผู้หญิงคนนี้ทำตำแหน่ง
ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของบริษัทครับ
เจ้าของบริษัท แล้วทำไม บ้านนอกแบบนี้ล่ะคะ
ก็คุณไอซ์เนี่ยเพิ่งกลับมาจากสวนที่ต่างจังหวัดนะครับ เขาต้องไปดูแลสวนทุเรียนทุกๆเดือนนะครับ
ยังไงผมต้องขอโทษคุณก๊อตแล้วก็ภรรยาคุณก๊อตด้วยนะครับคือพวกผมไม่ทราบจริงๆอะครับ
ค่ะอายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอายไม่ทราบว่าเป็นภรรยาของคุณก๊อตนะคะ
ที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ยมันก็เป็นปกติของฉัน ฉันชอบแนวนี้ แล้วมันเป็นหนักหัวใครไม่ทราบคะ และอีกอย่างนะคะ ที่ฉันรีบมาเนี่ย ก็เพราะคุณก๊อตน่ะ รีบให้ฉันมาด่วนเพื่อมาเซ็นสัญญากับพวกคุณไงคะ
อ๋อเซ็นสัญญา โอ้โห ผมเตรียมเอกสารมาพอดีเลยครับที่เซ็นสัญญาครับ
แต่ฉันคิดว่าคงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ พอดีว่าเรารู้จักกันแล้ว สัญญาไม่ต้องเซ็นแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรา PO คำสั่งซื้อเลยนะคะ
ไม่มีคำสั่งซื้อใด ๆ ทั้งนั้น นี่คือคำสั่งจากคนบ้านนอก ยกเลิกคำสั่งซื้อทั้งหมดนะคะ
ฮะ
ยกเลิก
ยกเลิกทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยคุณก๊อตครับ
ถึงผมเป็นประธานก็จริงนะครับ แต่คนที่ใหญ่กว่าประธานเนี่ยก็คือคุณไอซ์ภรรยาของผม ผมต้องขอโทษนะครับ ผมขอยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดนะครับ
คุณก๊อต
คุณก๊อตครับ คุณก๊อต คุณก๊อต
กาแฟยังรับอยู่ไหมครับ
โอ้ยเขาเปลี่ยนเป็นยาดมกันแล้วกัน
อย่าดมแทนนะครับ
เอออะไรก็ได้มาอมมาดม
แต่ว่าฉันเห็นคุณอายกับคุณแป๊ะขับรถออกไปแล้วนะคะ
อะไรนะครับ ขับรถออกไปแล้ว
นี่เขาไม่ได้บอกคุณเหรอคะ
เชิญพวกคุณสองคนนั่งลงครับ ผมขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกับคุณซัน ผู้จัดการคนใหม่ของเราที่จะเข้ามาดูแลบริษัทลิขิตกรรม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ และคุณซันเนี่ยไม่ใช่ใครอื่น เขาคือน้องชายของคุณเปิ้ลแม่บ้านของเรานี่เองครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ
นี่แก เด็กจบใหม่มาแบบนี้ อยู่ๆมาเป็นผู้จัดการเลยอ่ะ ฉันว่าได้มาเพราะว่าเส้นสายแน่ๆเลยอ่ะ
ก็นั่นสิ เด็กฝึกหัดแบบเนี้ยประสบการณ์ก็ไม่มี อยู่ๆได้มาเป็นหัวหน้าของพวกเราได้ยังไง หรือว่า เป็นเพราะว่าเป็นน้องชายของแม่บ้านเปิ้ล
ผมรู้นะครับ ว่าทุกคนน่ะ สงสัยในความสามารถผม แต่ผมก็จะพิสูจน์ และทำให้ทุกคนได้เห็นผ่านผลงานครับ
พูดง่ายนะจ๊ะเด็กน้อย ประสบการณ์ของเธอเนี่ย มันก็คงเท่ากับอายุของเธอนั่นแหละ
พอแล้วครับ ผมว่าให้ซันเขาได้แสดงความสามารถของเขาดีกว่าครับ อย่าตัดสินเขาโดยสิ่งที่คุณคิดเลยครับ
ขอบคุณนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานเพื่อพิสูจน์ว่าผมเองก็มีดี มากกว่าที่เป็นแค่น้องชายของแม่บ้านเปิ้ลนะครับ
นี่คืองานที่ฉันทำเสร็จแล้ว ฉันรู้นะว่ามันอาจจะเยอะเกินไปสำหรับเด็กใหม่อย่างเธออะ แต่ถ้าเป็นผู้จัดการเนี่ย ก็ต้องรับผิดชอบไหวทุกอย่าง ใช่ไหม
ครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ทันเวลาครับ
ผู้จัดการอ่ะจะต้องทำเองทุกอย่างเลยนะ ไอ้เต็มที่เลยนะหนุ่มน้อย
งานทุกอย่างเนี่ย ผมจะรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ผมขอให้พวกคุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวผม เหมือนที่ประธานก๊อตเชื่อด้วยนะครับ
เราจะรอดูนะ ว่าเด็กอย่างเธอเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน
อ้าวพี่เปิ้ลพี่
อ้าว
พี่เปิ้ล ผมโดนดูถูกว่าผมใช้เส้นขึ้นมาเป็นผู้จัดการ ผมรู้สึกหนักใจอะพี่
ไม่เป็นไรหรอกนะซันไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของคนอื่นเขาหรอก เราอะแค่ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็จำไว้นะซันความตั้งใจแล้วก็ความสามารถของเราเนี่ยแหละที่จะทำให้คนอื่นอะเห็นคุณค่าในตัวเรานะ
ผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังครับ
จ้า ตั้งใจทำงานแล้วกันนะ
ครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
จ้า
เป็นไงครับทุกคน นี่คือแผนงานใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำตามแผนเนี้ย บริษัทเราจะเติบโตอย่างรวดเร็วครับ
แผนของนายเนี่ยมันดูดีบนกระดาษนะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันยังไม่เชื่อเลยอะ
ผมขอให้แผนนี้ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองแล้วกันนะครับ ผมพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าแผนนี้ล้มเหลว
ฉันจะคอยดูนะ ว่าเด็กใหม่อย่างเธออ่ะจะทำได้ผลหรือเปล่า
ครับ
คุณซันครับช่วงบ่ายนี้คุณซันไปพบลูกค้าที่ร้านอาหารสกายให้ผมทีนะครับ เห็นว่าถ้างานเนี้ยคุยสำเร็จเนี่ยเขาจะร่วมลงทุนกับเรา100 ล้านบาทเลยครับ
ได้ครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ทันทีครับรับรองได้เลยครับ
ปกติไปพบลูกค้าเนี่ยอายกับคุณแป๊ะจะต้องเป็นคนไปพบนี่คะ ถ้าประธานให้อายกับคุณแป๊ะไปนะคะ
ใช่ครับปกติงานคุยลูกค้าแบบนี้ต้องเป็นผมกับอายสองคนน่ะแต่ทำไมครั้งนี้ถึงให้ผู้จัดการซันไปกับผมด้วยอ่ะ
เพราะว่างานนี้มันสำคัญมากผมว่าพวกคุณสองคนเนี่ยน่าจะทำไม่ได้ งั้นพวกคุณสามคนไปพร้อมกันเลย
ได้ค่ะไป3 คนเลยนะคะ จะได้เป็นการฝึกเด็กใหม่ด้วยจริงไหมคะคุณแป๊ะ
จริงที่สุดเลยอายจะได้ฝึกเด็กใหม่อ่อนหัดไปเลยทีเดียว งานเนี้ยจะได้รู้กันไปเลยว่าการเป็นผู้จัดการอ่ะ มันต้องอาศัยประสบการณ์และความสามารถ ไม่ใช่ว่าเรียนจบมาอย่างเดียวและจะกระโดดข้ามขั้นไปเป็นผู้จัดการเลยทีเดียว
คุณแปรครับ คุณขับรถพาคุณซันและคุณอายไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับงั้น บ่ายโมงตรงที่หน้าบริษัทนะครับ
ได้ครับบ่ายโมงก็บ่ายโมง
งั้นผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับพวกคุณไปเตรียมงานได้แล้วครับ
ครับ
ทำไมคุณแป๊ะนัดมาเร็วจัง
ไอ้รีบขึ้นรถเร็ว
ทำไมต้องรีบด้วยล่ะคะรอผู้จัดการซันก่อนสิ
โอ้ยจะรออะไรเล่าที่ฉันมาก่อนเวลาก็เพราะแบบนี้นี่แหละที่ชิงทำคะแนนก่อนไงผู้จัดการซันอ่ะไม่รอดฉันแน่ จะมาเก่งกว่าพวกเราได้ยังไง งานนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
งั้นเรารีบขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ
ไป
โอ้ย ไปไหนกันวะเนี่ยจะบ่ายโมงแล้ว โทรไปก็ไม่รับ จะทันประชุมไหมวะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณมดราณีใช่ไหมคะ
อือฮึ Can you speak English? I can speak Thai.
อ่า
อะไรนะคะ
เขาถามว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหม เขาฟังภาษาไทยไม่ออกอ่ะ แล้วอย่างนี้ฉันจะเสนองานยังไงวะเนี่ย
Yes. I you
เออ นี่คุณก๊อตอะเขาก็ไม่ได้บอกอ่ะว่าเป็นชาวต่างชาติอ่ะ เห็นว่าเป็นชื่อคุณชื่อว่ารามีคิดว่าเป็นคนไทยแท้ๆอ่ะ
You?
เออ
Can you offer to me apply for investing with you? Can you explain to me how interesting this investment is? Oh, what's happened?
อ่ะ
Hello, Miss Rani.
Hi, Mr. Sun.
Nice to meet you. I'm Sun, the manager of Licky Company Limited.
Yes, Mr. Sun, nice to meet you too. I would like to know about our investing this time.
With my pleasure, let me explain about this investment.
Okay, sit down.
Thank you.
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าซันเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพราะเส้นสาย เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าเขามีความสามารถ ต้องขอบใจแม่บ้านเปิ้ลด้วยนะ ที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งน้องชายให้ทันเวลา
เอาคุณเปิ้ล
อ้าวคุณซัน นี่คุณซันรอใครอยู่เหรอคะ
ก็มารอคุณอายกับคุณแป๊ะครับ คือวันนี้ผมมีนัดประชุมกับลูกค้าครับ แล้วก็คือเขายังไม่มากันเลยครับ นี่ใกล้จะถึงเวลานัดแล้วด้วย โทรไปก็ไม่รับด้วย
แต่ว่าฉันเห็นคุณอายกับคุณแป๊ะขับรถออกไปแล้วนะคะ
อะไรนะครับ ขับรถออกไปแล้ว
นี่เขาไม่ได้บอกคุณเหรอคะ
ไม่ได้บอกเลยครับ แล้วก็คือตอนนี้รถผมก็ส่งเคลมอยู่ด้วย ถ้าจะไปแท็กซี่ก็ คงจะรถติดผมไม่ทันนะครับ
เออ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ไปส่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะคุณซัน
มอไซค์คันนี้นะครับคุณเปิ้ล
เออใช่ค่ะ ถ้าจะไวก็ต้องคันนี้ละค่ะคุณซัน
ก็ได้ครับ ฝากไว้นะครับ
ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านประธาน มันเป็นหน้าที่ของพี่สาวอย่างเปิ้ลอยู่แล้วแหละค่ะ จำไม่ได้หรอคะ ตอนที่น้องซันยังเรียนอยู่เนี่ย ก็ไปช่วยงานท่านประธานตลอด
ผมเห็นความสามารถของซันตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ พอซันเขาเรียนจบเนี่ย ผมเลยตัดสินใจให้ซันเขาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ หลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับ
เปิ้ลต้องขอขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสซัน เปิ้ลเนี่ยสอนน้องตลอดเสมอเลยนะคะ ว่าไม่ให้ลืมบุญคุณของท่านประธาน เพราะตอนที่น้องซันเรียนอยู่เนี่ย ความช่วยเหลือทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากท่านประธานทั้งนั้น
ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่สาวผมที่ทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่แล้วก็ส่งเสียผมเรียนจนจบ แล้วก็มีเจ้านายของพี่สาวที่ใจดีที่คอยสนับสนุนค่าเทอมผมตลอดมาครับ แล้วก็ที่ผมมาทำงานที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าผมอยากจะตอบแทนบุญคุณนะครับ
คือฉันต้องขอโทษผู้จัดการซันด้วยนะคะที่ดูถูกอะค่ะ ผู้จัดการซันเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะคะ
ผมก็ด้วยครับต้องขอโทษจริงๆ คือผมเอาแต่มองเรื่องของอายุแล้วก็การที่อ่อนประสบการณ์นะครับจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่ก็มีความสามารถแล้วก็มีทักษะ ได้เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นต่อไปนี้เราก็มาช่วยกันพัฒนาบริษัทนะครับ อ๋อพี่เปิ้ล ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเรียกผมว่าคุณก็ได้นะพี่
อยู่บ้านน่ะซันน่ะก็เป็นน้องพี่ไง แต่อยู่ที่ทำงานเนี่ยต่อหน้าพนักงานทุกคนพี่ก็ต้องเรียกคุณอยู่แล้วแหละ